นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดใหญ่ขบวนแห่ประเพณีลอยกระทงสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรม โดยองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ร่วมกับสโมสรนิสิตทุกคณะจัดงานประเพณีลอยกระทงภายใต้โครงการประเพณีลอยกระทงมหาวิทยาลัยมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสพสรรงานสองสรองคืนเพ็งเสงประทีปบูชาสมมาคงคามหานทีโดยนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้พร้อมใจกันจัดริ้วขบวนแห่รถบุพชาติกระทงงามกระทงใหญ่ขบวนฟ้อนรำและขบวนสืบสานประเพณีลอยกระทงของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามรวม สิบเก้า คณะร่วมเดินประกอบขบวนกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยแบ่งชุดขบวนออกเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งหมด ห้า ขบวนเริ่มต้นขบวนเคลื่อนออกจากอาคารพระศึกษาผ่านหน้าอาคารบรมราชกุมารีผ่านจุดให้คะแนนของคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทงและขบวนแห่พร้อมชมการแสดงต่างๆตั้งอยู่ที่บริเวณถนนข้างคณะพยาบาลศาสตร์ก่อนที่จะมีพิธีเปิดงานในช่วงเย็นที่บริเวณสระน้ำหน้าคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามทั้งนี้การจัดประเพณีลอยกระทงมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงนำมรดกวัฒนธรรมอีสานมาบูรณาการกับประเพณีสำคัญของชาติตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชนสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคามและชุมชนโดยรอบของมหาวิทยาลัยครับ